โปรด โปรด กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม editty นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับพี่ยังโจร motherfucker ลูกดู <laughs> โอเคเราวันนี้เราจะมารับบทเป็นโจรกันครับทุกท่าน เราจะมาปล้นธนาคารกันนะนะ แล้วดูครับท่าเดินของผม <laughs> ท่าเดินโคตรกินขาด เหมือนมิสเตอร์บีนมากๆ เอาล่ะ คนที่ยืนอยู่หน้าเรานั้นก็คือพี่โจรครับ มาปล้นธนาคารกันเถอะ ฉันจะช่วยนายตลอดทางเอง อ่า โอเคครับพี่โจร แต่อันดับแรกคือ น้องยังโจรขอเก็บเหรียญก่อนนะ <laughs> เราจะต้องตามเก็บเหรียญครับผม เหรียญเหมือน achievement อย่างหนึ่งของเรา เราจะปล่อยมันไปไม่ได้ เหมือนผมเห็นแบงค์นะครับ เขาบอกว่าธนาคารปิดแล้ว เข้าไปในทางรถไฟใต้ดินอย่างนั้นเหรอ ทางไหนรถไฟใต้ดิน แต่แป๊บนึงนะครับ ผมอยากได้เพชรในนี้มาก คือคุณผู้ชมดูนี่สิ เพชรมันสวยหรู แต่เหมือนเราเข้าไปไม่ได้ครับ และรถพวกนี้มันชนเราเราเป็นไรไหม กูแตก <laughs> แน่จริงก็มาสิวันรถยนต์ เฮ้ยรีบไปก่อน รอดแล้วครับผม โอ้โห การหลบรถยนต์แบบ easy dude เพียงเรากระโดดเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเจอเหรียญ <laughs> เป็นคนที่เห็นเหรียญไม่ได้เราจะต้องเก็บ มาลุยกันครับคุณผู้ชมเข้าไปสู่ดินแดนใต้ดิน นี่คือตู้โทรศัพท์ครับ ผมเนี่ยคิดถึงตู้โทรศัพท์มากเลย อยากให้ประเทศไทยมันมีตู้โทรศัพท์เหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ไม่ใช่ตู้แบบนี้นะ มันจะเป็นตู้แบบเอ่อเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยใช้กันหรือเปล่านะ ไม่มีเวลามารอรถไฟแล้ว ใช้ค้อนนี้ทุบกำแพงนั่นซะ โอเคครับกำแพงตรงนั้นใช่ไหม มาเก็บค้อน <laughs> โอ้โห ถ้าเก็บค้อนค้อนยุคเก้าสิบ ทึมทึมมาได้ค้อนมาแล้วครับผม เป็นค้อนสุดเฟี้ยวนะ นี่มันค้อนทอป่ะเนี่ย รถไฟอย่าเพิ่งมานะจ๊ะ เดี๋ยวทุบ เดี๋ยวทุบ น่าผ่านแล้ว จากปล้นอยู่บนดิน ตอนนี้ลงมาเป็นใต้ดินแล้ว เอาละพี่ยังโจร เราจะลุยกันนะ แล้วก็เพื่อนเสื้อฟ้า ไปครับ กระโดดบนสนิมเคลอะๆเหมือนผมจะเห็นระเบิดครับ ใช่ไหม ระเบิดไดนาไมต์ พวกเราต้องการไอเทมบางอย่างเพื่อภารกิจนี้ ใช้ไดนาไมต์นั่นซะ ไปสัมผัสที่กล่อง เติบ <laughs> ได้มาแล้วครับผมระเบิด เป็นระเบิดที่สวยมากครับ โมเดลดีมากๆ เข้ากับพี่ยังโจรไหมเนี่ย <laughs> มา เสื้อฟ้าเราจะไปด้วย <laughs> โอ้โห สงสารนายว่ะ ไว้ตามเรามานะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนนำทางให้ มาเก็บเหรียญไม่ลืมเด็ดขาด แล้วก็ติดระเบิดไว้ บูมกลายเป็นโกโก้คัน หิวข้าวเลยอะตรงนี้มีให้เก็บค้อนเรียบร้อยเก็บมาแล้วฟาดหัวเพื่อนได้ไหม <laughs> ถ้าตีได้แล้วเขามึนเนี่ยคงจะหาหน้าดูไปไปเก็บเหรียญกัน บ่อยๆนะเดี๋ยวเราไปเก็บเหรียญแทนนายเองชวับไปครับเราไปหาพี่โจรกัน มาแล้วครับยังโจรมาหาแล้วครับเราต้องการค้อนที่มันใหญ่นะครับเพื่อทำลายกำแพงนี้ นี่ไงเราไปเอามาแล้วครับไดนาไมต์ เอ้า มีไดนาไมต์แต่ว่าให้ใช้ค้อนตรงนี้เหรอได้เลยทุบกำแพงเสร็จแล้ว เราอยู่ตรงท่อระบายน้ำทิ้งครับมีเพื่อนจมอยู่เหยียบป๊าบมาเคลื่อนขึ้นมาเลย <laughs> ขึ้นมาได้ไงวะน่ะ มากระโดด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 เฮ้ย
หล่อเท่ใช่ไหมล่ะกรู
โอ้ว้าวดูสไลด์ท่อระบายน้ำขนาดยักษ์นี่สิครับครับผมเห็นแล้วแต่ผมวิ่งอยู่นะพี่โอ้ยเกือบไม่ทันโอ้โห แหมมีโอ้ว้าวให้เราดูด้วยนะ <laughs> ยังกับเป็นแบบ สวนสยามทะเลกรุงเทพมา เหมือนเครื่องเล่นเลยครับแต่เราต้องเข้าไปตรงนี้โอ้ยเกือบตายแล้วแม่เจ้า อ่ะเหยียบครับพวกเราจะต้องหาอะค้อนใหญ่ครับมาทำลายกำแพงนี้แต่เหมือนเรามีค้อนอยู่นะใช้ได้ไหมปึ๊กไม่ได้หรอ ใช้ค้อนไม่ได้ครับอืม ท่อท่อนี้ไหมท่อระบายอากาศมาครับผมเราต้องโดดลงไปตรงนี้อ่า อยู่ตรงช่องลม เอ้า มันไม่ได้เป็นลมซัดเราขึ้นไปเหรอ น่าจะต้องเหยียบดีๆเอ๊บ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าไต่ข้างๆอ๋อไต่ข้างๆแล้วมันทำเป็นลมมาผมก็นึกว่าให้เราไปเหยียบตรงนั้นครับให้เป็นลมขึ้นมา ไป ไต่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  เราปล้นมาตั้งแต่บนดินยันท่อระบายน้ำ โหดมากนี่ไงค้อน ได้ค้อนใหญ่แล้วเรียบร้อยได้แล้วนี่ครับได้ทุบกำแพงแล้ว โอเค ผ่านแล้วครับผมกองบัญชาการบอกว่าเราอยู่ใกล้ surface surface คืออะไรไม่รู้ครับ <laughs> ผมแปลไม่ออก surface เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแปลมาให้แล้วกันนะครับว่าแต่เดี๋ยวเราจะโดดไปตามทางตะกี้เหมือนเห็นเขาให้ใช้ไดนาไมต์ด้วยนะครับนี่ไงนี่ไง อ่าให้เราใช้สปริงตัวนี้สินะเนี่ยเจ๋งดีนะเกมนี้มีสปริงให้ใช้ด้วย วู้ฮู้ปุ๊บ เราต้องไปทางนี้ใช่ไหมครับปึ๊บเอ้า ไดนาไมต์แปะลงไประเบิดกำแพงแตกแล้วผมอยากออกจากท่อระบายน้ำแล้วนะผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วครับมันมืดมนมาก ขอขึ้นไปสูดอากาศข้างบน ทำไมกูตายวะ <laughs> โอ้โอ้ดูการปล้นนี้สิครับคุณผู้ชมโอ้โหพี่เขาแต่ละคนโหดมากเอาเงินของแกมาให้หมดอยู่มือมึงนั่นเรียกอะไรฟะไปกันครับผมแม่เหมือนเรานี่จะเป็นตัวเด่นในเรื่องนี้นะครับ คือเราไม่ใช่แค่ปล้นเนี่ย เราจะเข้าไปขโมยเงินข้างในนะครับ สวยครับ <laughs> กูแตก เอ้าแตกด้วยกัน เจอประตูเหล็กอีกแล้วครับปึ๊บโอ้เลเซอร์นี้โหดมาก จะออกซ้ายออกซ้ายเปิ๊บออกซ้ายอีกทีหนึ่งจุกจุก ผมว่าเราใกล้จะจบเกมแล้วนะเกมนี้ เราจะต้องใช้ไดนาไมต์ครับไม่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 ใช่ไม่ใช่ ประตูนี้มันต้องการเงินคุณผู้ชมแต่ประตูนั้นต้องการไดนาไมต์นี่ไงเจอแล้วมันเหมือนเรื่องเรื่องหนึ่งเพเดนั่นเองแตกบูมเงินล้านจงปรากฏ ฮะ เหรียญสามบาทเออแต่ก็เอานี่นี่นี่เราได้ถุงเงินแล้วกลับไปที่ช่องระบายอากาศโอเคครับพี่ นี่ใช่ไหมถุงเงิน ไม่ รวยจริงๆกู <laughs> ไม่แน่ครับในนี้อาจจะมีเป็นปึกๆนะช่องระบายอากาศทำไมถึงต้องการถุงเงิน <laughs> เป็นคำตอบที่หาไม่ได้จริงๆเอ้ยเอ้ยเข้าได้แล้ว โอเค ฟืบหืมตรงนี้เออพัดลมมันเออ คือพัดลมมันดันผมมาคุณผู้ชมเราต้องกระโดดนะครับถึงจะผ่านไปได้อัพอัพสวยอุ้ยเกือบตกสวยกระโดดลงในช่องนี้นิดเดียวฟืบโอ้ยไม่ลงไม่ลงแอบลงแล้วครับ
Two hours later.
เข้าท่อลงไป อ่าให้เราใช้ค้อนนะฮะค้อนเล็ก ทุบไอ้พวกจิวเวลรี่ครับนี่นี่นี่เพชรพลอย <laughs> ได้เข้ามาสักทีทุบทุบ เมื่อหิวผมหิวเพชรหิวพลอยเออทุบไปครับผมให้เราไล่ทุบให้หมดเลยนะแล้วก็กดปุ่มไอ้สวิตช์ตัวนี้ เอ่อสวิตช์ปึ๊บอ่าได้มาแล้วคุณผู้ชมเราได้เพชรมาแล้วคือแบบเก่งกูดได้เพชรมาสักทีเพชรที่กูอยากได้โอ้ยจมเชย ออกไปสู่โลกกว้างกันนี่ผมยังไม่ข้ามเหรียญสักเหรียญเลยนะชเวไปกันค่ะ โอ้ไม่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 ถ้าตายแล้วของมันจะตกหมดเลยครับอย่าบอกนะว่าเพชรกรู หายไป ไอ้หอยหลอด <laughs> โอเคครับเราก็กระโดดนี้ไปเนี่ยเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะจบเกมแล้วนะใกล้แล้วแหละใกล้จะจบเกมละต้องการรถใช่ไหมพวกเราต้องการรถได้รถแล้วครับไปออกประตูเออชนนี่ขับรถ โฟร์ wheel วน เอาเลยครับคุณผู้ชมผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะพอไว้เท่านี้จริงด้วยครับผมเห็นแล้วทุกท่านว่านั่นคือจุดจบนะครับ นี่เราก็สำเร็จวิชาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เอาละครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้นะกันนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมเห็นเกาะข้างหลังผมไหมนั่นแหละนั่นแหละใช่เลยครับนั่นคือเกาะส่วนตัวของผมเองนะและที่ผมมีเกาะเหล่านี้ และที่ผมมีเกาะเหล่านี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมนั้นเติม Robux กับร้านเฟซ่าช็อปครับคุณคงจะงงสินะว่ามันเกี่ยวกันยัง
ขอให้เจริญอาหาร
หนึ่ง เขารับเติมตั้งแต่ หนึ่ง บาทใน rate ห้าจุดห้า เป็นระบบกลุ่ม และนี่คือน้องนูบที่เติม ยี่สิบ บาทใน rate ห้าจุดห้า เงินน้อยแต่ร้อย Robux นะเออแบลสอง เติมแบบมีขั้นต่ำแต่ว่า rate เจ็ดเลยนะ เป็นระบบ ไอ ดี Pass และนี่คือน้องเบคอนที่เติม rate เจ็ดแล้วเป็นพระเจ้า ถ่ายโดยป้าแตน
เดี๋ยว ตัวไม่ใช่ลุงพล
และที่เกาะแห่งนี้เป็นของผมก็คือ
ผมไปขโมยมา
พูดเล่นนะครับผมเกาะแห่งนี้เป็นของผมเพราะว่าผมเนี่ยมี Robux ซื้อเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี มาครับยังไงลองมาแวะเติมกับร้านนี้ได้นะครับ